แฟนนิวว่า คุณนิวอ่ะจะไป ไปตั้ง อะไรจะไปกองปราบหรือเปล่า เห็นคุณลุงเขาอ่ะมามาบอก แล้วแฟนนิวก็ถามว่า ลุงอยู่กองปราบเหรอชื่ออะไรเขาบอกว่าลุงเขาลุงเขาเป็นผบอยู่กองปราบถามว่านามสกุลอะไรเออชื่ออะไรเขาบอกว่าจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรนามสกุลอะไรนามสกุลนารนอง ค่ะ มีคลิปเสียงด้วยค่ะ
มีคลิปเสียงทุกคนมีคลิปเสียงด้วยพูดคำหยาบก็มี
ใช่
เราเรา search เจอไหมคะนะว่า
เป็น
เคสไม่ได้เอามาด้วยเนาะเพราะว่าไม่ได้ของไง
เป็น เป็นสินค้า handmade อะค่ะ
นี่ค่ะเป็นสินค้าแบบนี้ค่ะ
อันนี้เป็นเป็นเป็นเคสเป็นเคสของคนน้องคนจีนนะคะ ที่เขาขอให้เราช่วย
ผู้เสียหายคนไหน
ผู้เสียหาย
มีหลายคนที่ยัง
ค่ะมีหลายคนแต่
ก็อันนี้ก็เป็นผู้เสียหายแต่ว่าได้เงินคืนแล้ว บางคนก็ยังไม่ได้เงินคืน ที่มีเยอะกว่านี้ค่ะจะไป รายการ มันเป็นอันนี้
ก็เดี๋ยวให้สัมภาษณ์ก่อนไหมเดี๋ยว
สัมภาษณ์เรียบร้อยแล้ว
งั้นงั้นก็เดี๋ยวสอบปากคำก็เดี๋ยว ให้เสร็จก่อนแล้วกัน เอ่อ
ได้เลยค่ะ